ดีค่ะ มาพบกันในวันนี้นะคะ เอาใจสายลุยหน่อยนะคะ รถยกสูงนะคะ คันนี้เป็น FORD RANGER สองจุดห้า ปี เก้าเก้า เกียร์ธรรมดาค่ะ พร้อมสูงสำหรับพร้อมลุยเลยทีเดียวนะคะ มาในราคาหลักหมื่นด้วยค่ะ แปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะคะ แต่ขายเงินสดอย่างเดียวค่ะ รถปี เก้าเก้า เกียร์ธรรมดานะคะ เครื่องเกียร์ดีขับขี่ได้สบายค่ะ ดูภายในกันนะคะ สวยๆเลยค่ะทุกท่าน ล้อแม็กก็สวยนะคะ เขาเรียกว่าล้อแม็กไหมคะแบบนี้ค่ะ แอดมินก็ไม่ค่อยแน่ใจนะคะ ยกสูงมาเรียบร้อยพร้อมลุยไปได้สบายออกทริปเที่ยวได้สบายเลยนะคะ รถคันนี้นะคะอยู่แถวโคราชค่ะ ถ้าท่านใดสนใจนะคะ แปดหมื่นห้าพัน บาทขายเงินสดไปดูตัวจริงได้ค่ะ ไปทดลองขับได้ หรือต้องการข้อมูลที่ชัดเจนกว่านี้นะคะ ก็สามารถติดต่อผู้ขายได้โดยตรงเช่นกันค่ะ แอดมินใส่เบอร์โทรผู้ขายรถยนต์คันนี้ไว้ใต้คลิปนี้เลยนะคะ กดชื่อคลิปเพื่อดูเบอร์โทรได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ลาไปก่อนไว้พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ